มาดูเรื่องของการสั่นไหวหรือว่าการกระทบกระเทือนของคนที่รักสัตว์เลี้ยงกันบ้าง หลังจากที่มีข่าวนะคะว่าเตรียมจะมีการใช้มาตรการขึ้นทะเบียนสุนัขและก็แมว ล่าสุดกลุ่มคนเลี้ยงสุนัขจรจัดค่ะออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกมาตรการขึ้นทะเบียนสุนัขและแมวตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เนื่องจากพวกเขาเหล่านี้บอกว่าไม่สามารถจะหาเงินมาจ่ายได้ ที่สำคัญจะยิ่งทำให้เกิดปัญหาสุนัขและแมวถูกนำปล่อยทิ้งเพิ่มมากขึ้นค่ะ ที่จังหวัดสงขลานะคะกลุ่มผู้เลี้ยงสุนัขและแมวโดยเฉพาะผู้ที่เก็บสุนัขจรจัดมาเลี้ยงไว้เป็นจำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนสุนัขและแมวซึ่งเจ้าของต้องจ่ายถึงเฉลี่ยตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทฝ่าฝืนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทแม้นายกรัฐมนตรีจะสั่งทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะ อย่างเช่นคุณผ่องพันธ์ตรีประลำอายุ ห้าสิบเก้า ปีหรือว่าป้าแมวค่ะที่เลี้ยงสุนัขและแมวเอาไว้ถึง ห้าสิบ ตัวภายในเพิงพักบริเวณด้านหลังสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่สองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้และอยากเรียกร้องให้รัฐบาลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องยกเลิกการขึ้นทะเบียนสุนัขและแมวไปเลยเนื่องจากจะเป็นการสร้างภาระกับผู้ที่รักสัตว์ทั้งสุนัขและแมวโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เก็บสุนัขและแมวจรจัดมาเลี้ยงไว้เป็นจำนวนมากอย่างตัวเองนั่นแหละค่ะเพราะว่ายืนยันเลยว่าไม่มีทางที่จะหาเงินมาจ่ายค่าขึ้นทะเบียนได้ลำพังต้องหาเลี้ยงสุนัขจรจัดแมวเหล่านี้ในแต่ละวันก็แทบจะไม่พอกินที่สำคัญยิ่งจะทำให้เกิดปัญหาสุนัขและแมวถูกนำมาทิ้งมากขึ้นเพราะประชาชนบางส่วนไม่สามารถจ่ายค่าขึ้นทะเบียนตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมถึงค่าปรับที่สูงถึง สองหมื่นห้าพัน บาทได้จึงอยากเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกแนวทางนี้ไปเลยค่ะแล้วก็หามาตรการอื่นมาแก้ปัญหาโดยไม่สร้างภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้เลี้ยงสุนัขและแมวดังกล่าวค่ะ